สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูพลังงานของคุณกับคนคนนั้นกันนะคะ ในหัวข้อ Random ที่ว่าคุณมีอิทธิพลกับหัวใจและความรู้สึกของเขามากกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะเลยนะ ขอบอก ขอบอกนี่ผู้อ่านนึกขึ้นได้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็อยากจะเติมให้กับหัวข้อ Random วันนี้มา เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่ดูบุคลิกลักษณะของคุณก่อนดีกว่านะคะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านเลยนะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ทั้งหมดนะคะ ฟังได้อินได้นะคะ แต่ให้คุณอยู่บนหลักความเป็นจริงของชีวิตคุณเท่านั้นนะ ให้คุณรับไปแค่พลังงานที่ฟังแล้วรู้สึกดี สิ่งไหนที่คุณฟังแล้วไม่ตรงใจ ไม่ตรงชีวิตคุณ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีไม่รับนะคะ เพราะนี่คือคลิปแรนดอม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนดีกว่ามา คุณมีอิทธิพลกับหัวใจของคนคนนั้นมากน้อยแค่ไหน ขอดูหน้าไพ่ของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ มา ขอพลังงานคุณก่อนนะคะ คุณขึ้นใบแรกชาวธาตุดินเหรอคะ Four of Pentacles สี่เหรียญ คุณเป็นคนมีความมั่นคงนะ มั่นคงมากเลยนะ เลขสี่เนี่ยคือความมั่นคงนะคะ Queen of Swords คุณเป็นพยาบาลหรือเปล่าคะ <laughs> ทำไมผู้อ่านรู้สึกว่าคุณเป็นพยาบาล คุณทำสาขาอาชีพได้หมดนะ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นพยาบาล Queen of Swords หรือคุณเป็นข้าราชการทหารตำรวจได้นะ เอาจริง พลังงาน รับราชการได้นะคะ จะตำแหน่งไหนก็ได้นะ มา Temperance คุณเป็นชาวราศีธนูหรือเปล่าคะ อืม คุณเพิ่งถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งอยู่หรือเปล่า เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆหรือเปล่า ถ้าคุณรับราชการเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์นะ อืม The Hangman เหมือนเหมือนคุณจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง แต่คุณโดนดองหรือเปล่าคะ คุณโดนสกัดดาวรุ่งหรือเปล่า เป็นไปได้นะคะ หรือไม่งั้นคุณก็ได้ปรับเปลี่ยนเรียบร้อย แต่ว่ามันเหมือนจะมีมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันจะมาทำให้คุณเซอร์ไพรส์นะ ในด้านของความรู้สึกนะ ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นประเด็นในเรื่องงานนะคะ The Hierophant คุณเป็นชาวราศีพฤษภ คุณน่าจะรับราชการนะ เอาจริงไพ่คุณขึ้นอย่างเงี้ย อืม คุณเป็นคนจิตใจดีนะ คุณเป็นคนเซนส์แรงนะ ตอนนี้เหมือนเหมือนงานคุณเจอปัญหาหรือเปล่า เหมือนคุณจะได้เลื่อนขั้นน่ะ แต่มันมีคนมาสกัดเก้าอี้คุณไว้อะเบรกคุณอะไม่ให้คุณได้เลื่อนน่ะ เหมือนกลัวคุณจะโตกว่า ถ้าคุณรับราชการนะ เหมือนมีคนมาขัดคุณนะคะ Seven of Wands คุณเป็นคนที่ชีวิตกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างต้องต่อสู้นะ เหนื่อยอะไม่ไม่ใช่คนได้อะไรฟลุกๆอะพลังงาน The Strength ชัดเลย โอ้โห ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะทำงานประจำแล้วก็รับราชการนะ บุคลิกอย่างคุณนี่คือผู้นำนะ เอาจริง คุณเป็นคนมีความรู้นะ คุณเป็นคนวันจันทร์หรือเปล่าคะ The High Priestess คุณทำด้านเกี่ยวกับแฟชั่นได้นะ สายอาชีพคุณอะร้านนวด ร้านสปา แทททู เครื่องประดับ ร้านอะไรอะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นอะได้หมด ดีไซเนอร์ก็ได้เจ็ด คุณเป็นอะไรกับเลขเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย เจ็ดไม้ เจ็ดดาบ อืม บางทีคุณก็ คุณน่าจะเจอคนที่เจ้าเล่ห์อะคุณก็เลยต้องมีดาบไว้เจ็ดเล่ม อืม เอาตรงๆเลย The Empress คุณเป็นคนวันศุกร์หรือเปล่าคะ บางท่านก็ทำเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะ เพราะว่าที่บ้านมีมรดกด้านที่ดินทิ้งไว้ให้เยอะอย่างเงี้ย โอ้มีที่ทิ้งไว้ให้ร้อยกว่าไร่อย่างเงี้ยงั้นปลูกทำสวนผลไม้เลยแบ่งเลยอะทุเรียนอะไรก็ว่ากันไป อยากจะทำอะไรก็ทำ ทำคาเฟ่ไปด้วยไป สปาบ้านทุ่งอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ The Empress เป็นคนที่ดูแล้วชีวิตไม่น่าจะมีประเด็นอะไรเลยนะ แต่มีถูกต้องค่ะ ชีวิตมนุษย์เราไม่มีใคร perfect ไปซะทุกเรื่องทุกด้านทุกอย่างของชีวิตนะ มันจะต้องมีสะดุด จะต้องมีติดขัด จะต้องมีไม่ flow จะต้องมีนั่นมีโน่นมีนี่เข้ามา มันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะคะ ไม่มีใครที่ชีวิต perfect การเจอปัญหานั่นแหละค่ะดี มันทำให้เราได้เรียนรู้นะ มันทำให้เราได้เติบโต มันทำให้เราได้คิด ได้แก้ ส่วนจะแก้ได้มากได้น้อยก็ว่ากันไป ตามความสามารถของแต่ละท่าน แต่มั่นใจว่าทุกคนทำได้นะคะ คุณมีอิทธิพลกับหัวใจและความรู้สึกของเขามากกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะเลยนะ มากมายค่ะ ไพ่คุณขึ้นไพ่ Major กี่ใบสักครู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ คุณพระ ตามตำราที่ผู้อ่านเรียนมานะ ไพ่สิบใบเนี่ย ถ้ามี Major เกินห้าใบเนี่ย ถือว่าดวงคุณไม่ธรรมดานะ นี่คุณมีหกใบ แล้วเป็นพลังงานดีมาก มีใบเดียวที่ไม่ค่อยดีเต็มร้อยคือ The Hangman แต่ใบประกบสองใบเป็นไพ่ดี อืม คุณเป็นคนเซนส์แรงมาก ถ้าคุณชอบด้านโหราศาสตร์ที่คุณไปได้เลยนะ เอาจริง ความรู้คุณเนี่ย คุณสามารถเพิ่มพูนได้ตลอดอะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่นี่คุณถึงระดับด็อกเตอร์นะคะ หรือคุณมี plan จะเรียนด็อกเตอร์อยู่แล้ว ความรู้ขนาดนี้ศักยภาพสูงเบอร์นี้ คุณน่าจะรับราชการ หรือไม่งั้นคุณก็เป็นคนที่พื้นฐานทางครอบครัวมั่นคงดี แน่น เหมือนกับว่าปูมาให้คุณดีอะอะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะ plan ให้คุณเรียน แบบนี้แบบนี้แบบนี้คือปูพื้นฐานอะไพ่ใบปิดคุณขึ้น Empress อะชีวิตไม่มีใครลำบากถ้าถ้าได้ Empress ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ ตัวคุณเองอะด้วยความที่คุณ โอ้โหไพ่ขึ้นขนาดเนี้ยจะให้อ่านไม่ดีได้ไงคะ เดี๋ยวจะหาว่าอวยคุณอีกคลิปนี้น่าจะเป็นอีกคลิปที่อวยคุณนะ เพราะไพ่ Major ในตัวคุณขึ้นถึงหกใบอะไม่อวยก็ต้องอวยอะค่ะ พูดตามไพ่เลย แต่ความที่ไม่ดีของคุณก็มีน่าจะน่าจะน่าจะเป็นในด้านของคือคุณฉลาดมาก ฉลาดจนบางทีคุณอาจจะเผลอเลอ นำความฉลาดไปใช้แบบ คือคุณน่าจะเอาไว้ใช้กับคนที่ ไม่ดีอะค่ะ เป็น feel แบบเกลือจิ้มเกลือ พลังงานนะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ดีไปหมด แต่อย่างที่บอกคนเรา การใช้ชีวิต สายงาน สายอาชีพ มันจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบด้าน คนล้านแปดอะค่ะ นิสัยใจคอมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถูกไหมตัวเราก็ยังอะ เราก็ยังมีมุมดีไม่ดีเลย ฉะนั้นเนี่ย ความที่เจ็ดดาบของคุณเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณจะต้องมีมีตรงนี้ไว้บ้าง พลังงานในตัวคุณ คุณเป็นคนจิตใจดีมากนะ น่าจะเป็นส่วนเนี้ยแหละที่ที่มันเป็นแรงดึงดูดให้คนคนเนี้ย อันนี้คือไพ่ของคุณนะ ผู้อ่านไพ่ยังไม่ได้เปิดพลังงานคนคนนั้นนะ อันนี้ดูแค่ไพ่คุณก่อนนะคะ ต้องบรรยายของคุณก่อนนะ คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างเป็นคนที่ เก่งในทุกๆด้านในทุกๆเรื่องอะอะ มีความเป็นผู้นำ มีสติปัญญา มีความเป็นคนจิตใจดี มีความฉลาด มีหัวนักบริหาร มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นคน อ่านคนออก มีความเป็นคนเซนส์แรงอีก อะไรจะ perfect เบอร์นี้คะ <laughs> ขออนุญาตนะ คุณเป็นคนมีความมั่นคงในตัวเองสูงอะ คุณเป็น feel คนรัก คน คุณเป็น feel ของคนที่รักคนยาก แต่ถ้าคุณได้รักเหมือนคุณให้ ให้สุดเลย ให้จน จนแบบ เหมือน คือให้เท่าที่คนคนนึงจะให้คนคนนึงได้อะ คุณเป็นคนเบอร์นั้นเลยอะ รักจริงอะ แต่รักคนยาก แต่ถ้าได้ยุติแล้วก็ ก็น่าจะพอกันอะ คือคุณเป็นคนไม่มีตรงกลางอะค่ะ ไม่มีตรงกลาง คือถ้าเป็นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรยกเว้นเรื่องความรักเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ยืดหยุ่นนะ แต่ถ้าเป็นความรักเนี่ย คือ Strength เนี่ยมันมันรักคนยาก พลังงานเนี่ยไพ่ใบเนี่ย มันคือไพ่ของคนที่รักคนยาก แล้วบวกกับ The Hierophant อีก เอาจริงนะมันเป็นไพ่คนโสด คนโสดสนิทเลย โสดแบบไม่ต้องการใครเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีใครอยากเข้าหานะ คุณมีแต่คุณไม่เลือก คุณมีคนอยากจะมาเป็นตัวเลือกให้คุณเยอะแยะ คุณมี The High Priestess เนี่ย แต่คุณไม่เลือก เพราะคุณรู้สึกว่า ไอ้ที่เข้ามาไม่ได้คู่ควรกับคุณเลยอะแล้วไพ่ The Hierophant มันเป็นไพ่ของคนที่แต่งงานช้า แต่งงานช้าบางทีก็ไม่แต่งเลย คือด้วยความที่เหมือนเหมือนเห็นทุกข์อะเห็นคนที่เขามีครอบครัวแล้ว ไม่เห็นจะมีความสุขเลย แต่งกันไปก็มีแต่ปัญหาในบ้านโน่นนี่นั่น ทะเลาะกันหย่าร้าง เอ่อเด็กก็มีปัญหาอะไรใดๆอย่างเงี้ย คือคุณเห็นปัญหาค่ะ คุณเลยมีความรู้สึกเบื่อหน่าย คือถ้ามีแล้วมันไม่ดีจะมีทำไม อะไรอย่างเงี้ยเป็น feel เหมือนคนปลงโลกอะแต่ก็ก็ไม่เชิงว่าคุณจะออกบวชขนาดนั้นนะ แต่บางท่านก็อาจจะมีแบบไปปลีกวิเวกบ้างนี้ได้นะคะ มันเหมือนเสริมบารมีตัวคุณ คุณเป็นคนที่เข้าใจอะว่าชีวิตมันก็มันก็แค่เนี้ย ดูแล้วแบบ การการมีคู่น่าจะมีทุกข์เนี่ย น่าจะเป็นความทุกข์มากกว่าความสุขเนี่ย เหมือนคุณชั่งน้ำหนักอะพลังงานนะคะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าได้ The Hierophant กับ Strength เนี่ย จะอยู่เป็นโสดค่ะ โสดสนิท โสดยาวเลย ยาวนานเลย ถึงจะมีใครพยายามมาตามจีบตามขอคุณเป็นแฟนโน่นนี่นั่นนะ คุณก็คุณก็ให้ได้แค่เพื่อน เพราะว่าคุณ คุณอาจจะเห็นชีวิตคนรอบข้างคุณก็ได้นะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกเบื่อ เบื่อกับการมีชีวิตคู่ แต่ถ้าคุณที่มาฟังคลิปเนี้ยแล้วมีคู่มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้ว ผู้อ่านยินดีด้วยนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะ คุณเป็นคนที่โชคดีมากสำหรับความรักที่ดี ๆ ที่คุณได้รับไปนะคะ คือบุคลิกแบบนี้ในตัวคุณอะมันมันเป็น feel ของคนที่ค่อนข้าง perfect อะใช้คำว่า perfect แล้วกัน ซึ่งมันหายากไงบุคบุคคลลักษณะอย่างคุณเนี่ย มันน่าจะเป็นคนที่เป็นบุคลิกหายาก ซึ่งคนคนนี้ยังไม่เคยได้เจอ หรืออาจจะได้เจอมาในชีวิตมันก็ไม่ได้เก่งเท่าคุณอะมันไม่มีความพิเศษเหมือนคุณอะคุณเป็นคนพิเศษนะ คุณมี The High Priestess เนี่ยผู้อ่านหยิบไพ่แล้วนะคะ หยิบให้คุณดูแล้วน้องแกแถมคุณมี The Empress อีกเนี่ย ดูสิ มาเหนือจริงๆนะคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ คือคนคนนี้นะ คนที่รู้สึกว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจของเขาหรือเธอมากเนี่ย คุณ คุณน่าจะรู้ตัวเองนะ ว่าคุณก็เป็นคนที่มีของดีในตัวเยอะ <laughs> คือดูหน้าไพ่ของคุณแล้วอะ คุณเป็นคนฉลาดอะค่ะ ฉลาดแบบไม่โชว์ด้วยนะ ฉลาดนิ่งๆ ฉลาดแบบ The Hangman เนี่ยมันเป็น feel ของคนที่ฉลาด รู้หมดใครทำอะไรรอบด้าน เหมือนเหมือนคุณมีพรายกระซิบโดยอัตโนมัติ เซนส์คุณมันเป๊ะไง แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติดีเนี่ย ไอ้เซนส์คุณพวกเนี้ยลางสังหรณ์อะไรพวกเนี้ย คือคุณคิดดีอยู่แล้วอะ บารมีพวกเนี้ยมันเหมือนมันจะเสริมตัวคุณไปโดยอัตโนมัตินะ โดยที่บางทีคุณไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ คือคุณไม่จำเป็นต้องออกบวชเสมอ คุณถึงจะมีบารมี บางทีคุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกตินี่แหละ พอมีเวลาว่างคุณก็นั่งสมาธิบ้าง สวดมนต์ปกติบ้าง ทำบุญกรวดน้ำอะไรโน่นนี่นั่น ธรรมดาค่ะ ทำบุญแบบชาวพุทธเราปกติเลย นั่นแหละ มันก็คือบารมีที่มันเพิ่มในตัวคุณโดยอัตโนมัติอะ สอนแนะนำคนอื่นในทางที่ดีที่ถูกที่ควรอย่างเงี้ย ตักเตือนคนอื่นได้เนี่ย นั่นก็คือบุญละ การที่เราได้แนะนำให้คำชี้แนะคนนั้นคนโน้นคนนี้ มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการเสริมบารมีในตัวของคุณเองไปโดยอัตโนมัติ อันนี้เฉพาะกับคนที่สนิทกับชีวิตคุณนะ แต่ถ้าคนอื่นๆที่เขาไม่สนิทกับคุณ เขาก็จะมองว่าคุณดูเป็นคนลึกลับ ดูเป็นคนเก็บตัว ดูเป็นคนไม่ชอบสุงสิง ดูเป็นคนแบบขรึม ดูนิ่ง ดูบางคนมองลบหน่อยก็อาจจะมองว่าคุณดูหยิ่ง เต้นเนี่ยหยิ่งจริงนะคะ ถ้าคนไม่รู้นิสัยในหยิ่ง เพราะคุณ เพราะบุคลิกของคุณเป็นคนยิ้มยาก มันจะต้องเป็นคนที่รู้จักคุณมานาน รู้นิสัยคุณ คลุกคลีกับคุณ สัมผัสกับคุณ จะรู้ว่าคุณน่ะมีมุมอะไรที่แบบ ที่ที่คนเหล่านี้คาดไม่ถึงอีกเยอะ แต่นั่นคือบุคลิกที่คุณจะแสดงออกกับคนที่คุณสนิท แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณในครอบครัวคุณเท่านั้น คุณถึงจะคุณถึงจะแสดง ยิ่งถ้าคุณทำงานที่ต้องเจอคนหมู่มาก แล้วยิ่งคุณเป็นข้าราชการเราราชการนะ หรือคุณทำงานในบริษัทใหญ่ๆแล้วมีตำแหน่งเนี่ย คุณต้องบริหารลูกน้องบริหารคนอะไอ้ไอ้การ friendly มันก็ดี แต่บางทีถ้าเราเล่นมากลูกน้องก็ไม่ให้ความเคารพ ซึ่งไม่ใช่บุคลิกคุณแน่นอน คุณไม่ใช่คนที่ใครจะจะเข้าถึงง่ายๆ คุณไม่ใช่คนสไตล์ friendly อะ บุคลิกคุณนะ เป็นคนที่แบบ มีแต่คนรู้สึกยำเกรง ซึ่งบุคลิกแบบนี้แหละ คนคนนี้ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ เพิ่งเพิ่งมาเจอตอนมารู้จักคุณ มา ขอดูพลังงานของใครคนนี้เลยค่ะ วันนี้คลิปนี้อาจจะพูดพลังงานคุณเยอะหน่อยนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะ คือการอ่านคลิปแต่ละวันแต่ละคลิปเนี่ย มันไม่สามารถฟิกได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับหน้าไพ่ ขึ้นอยู่กับเวลาที่ผู้อ่านมองหน้าไพ่แล้วก็พูด พูดบรรยายตอนที่อัดคลิปให้คุณฟังไปด้วย ซึ่ง สังเกตสิคะคลิปเวลาจะไม่เท่ากัน แต่ว่าก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีอัพผู้อ่านจะทำคลิปให้ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะต้องมีพลังงานทั้งของคุณแล้วก็ทั้งของคู่กรณีใช่ไหม แล้วก็พลังงานสรุปในตอนท้ายๆ ถ้าใครที่ฟังคลิปทางช่องผู้อ่านบ่อยๆ แล้วก็ฟังจนจบคลิปอ่ะ จะเข้าใจ อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็ต้องพูด มันมันยังไงมันบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> คือถ้าคุณมาอ่านไพ่คุณจะเข้าใจ <laughs> เอาอย่างนั้นดีกว่านะคะ มา ขอดูพลังงานของคนคนนั้นเลยค่ะ คนที่รู้สึกว่าคุณเนี่ย มีอิทธิพลต่อใจเขาหรือเธอมากมายก่ายกอง ณ เวลานี้เลยค่ะ มา ขอให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกออกมาด้วยค่ะ อุ๊ย ขออภัยนะคะ ขึ้นเลขหนึ่งอะ Ace of Pentacles คนคนนี้ทำสายจิวเวลรี่ป่ะ คนคนนี้มีตังค์นะเนี่ย Page of Pentacles หัวการค้านะ หัวการค้านะ คนคนนี้กับคุณมีความต่างเรื่องวัยป่ะ คนคนนี้อ่อนวัยกว่าคุณหรือป่ะ เป็นไปได้นะคะ พูดตามหน้าไพ่นะ เป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติหรือป่ะ ทำงานในบริษัทยานยนต์ป่ะ หรือทำงานบนอากาศ บนเครื่องบิน ได้นะคะ Chariot เนี่ย โอ้ ชีวิตคนคนนี้ อืม เด็กแน่นอน ไพ่เพจขึ้นสองใบ พลังงานนะคะ คนคนนี้รู้สึกว่า เหมือนเจอคู่แท้คือคุณอะ The Fool คนคนนี้ค่อนข้างเดินทางนะ เป็นนักท่องเที่ยวรอบโลกหรือเปล่า คนคนนี้ทำงานในสายการบินหรือเปล่าคะ เป็นสจ๊วต เป็นแอร์โฮสเตสป่ะ เป็นกัปตันขับเครื่องบินหรือเปล่า โอ้โห The Devil เพิ่งชมอยู่หยกๆ เป็นชาวราศีมังกรป่ะ คนคนนี้เสน่ห์แรงมาก มากๆ อืม เอาละ ไพ่ The Devil มา คุณเป็น The Hierophant ทางนี้เป็น The Devil โอ้ย เห็นหน้าไพ่ The Devil แล้วผู้อ่านเหนื่อย ขออภัยนะคะ มันเหนื่อยจริงๆนะ เจอ Devil เนี่ย Nine of Wands เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่าย โอ้ คุณพระ พ่อม่ายแม่ม่าย อืม เป็น Devil ก็ต้องเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะค่ะ ถึงจะเหมาะ Nine of Wands Nine of Cups คนคนนี้ชีวิตเกี่ยวอะไรกับเลขเก้าเก้าหรือเปล่าคะ เลขเก้าซ้อนกันสองใบ ไม่บังเอิญนะ หรือเป็นชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ได้นะ โอ้ ตอง ตองเพจ ไพ่เพจขึ้นสาม สามธาตุ ไม่บังเอิญนะคะ Page of Swords เป็นคนที่เก่งรอบด้านนะ คนคนนี้ถ้า ถ้าอายุมาก เออ ไม่ใช่ ขออภัย ถ้าอายุยังไม่มาก แต่ประสบการณ์ชีวิตคนคนนี้สูงมาก เป็นคนที่ประสบการณ์ชีวิตสูงมาก Queen of Cups อืม คนคนนี้ชีวิตสบายนะ เหมือนมีคนเปย์หรือเปล่า หรือคนคนนี้ไปเปย์ใครหรือเปล่า Devil ไม่เปย์ใครนะคะ Devil จะเปย์ตัวเองนะ แต่ Devil เนี่ยชอบบริหารเสน่ห์ชอบดึง ให้พลังงานของ เอ่ออีกฝ่ายหนึ่งอะเข้ามาพัวพัน เป็น feel ของคนชอบให้คนอื่นห้อมล้อมอะ ไม่ต่ำกว่าสองสามนะ Devil อะสตาร์ทที่สามค่ะ ไม่ใช่สองด้วย ชอบมีความสัมพันธ์กับ บุคคลสองสามสี่ห้า สับรางเก่งอะค่ะ สับรางเก่งแบบโอ้โห คนที่จะคนที่จะจับพิรุธ Devil ได้นะ ต้องเป็น Strength ซึ่งคุณมี เนี่ย คุณมีไพ่ Strength อยู่ข้างล่างเนี่ยผู้อ่านจำหน้าไพ่คุณได้นะ อืม ไม่แปลกหรอกค่ะ เหมือน feel อย่างนี้ เหมือนองคุลีมารมาเจอพระพุทธเจ้าเทศน์อะ จากเป็นพญามารมีแต่คิดจะฆ่าคนก็กลับใจออกบวชจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ Devil มาเจอคุณก็ way นี้เลย เพราะคุณมี The Hierophant คุณสอนบทเรียน สอนจาก สอนจาก เหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณกับคนคนนี้ได้มาเจอมาเจอกัน ไม่ว่าพวกคุณจะเจอกัน ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนก็ตามนะ แต่ผู้อ่านมองหน้าไพ่น่าจะ เก้าเดือนขึ้นไปหรือเปล่าคะ เลขเก้ามาสองใบนะ มองน่าจะอืมประมาณนี้นะคะ บางท่านบอกเพิ่งรู้จักกันเดือนเดียว มันยังไม่เรียนรู้หรอกค่ะ เดือนเดียวอะน้อยไปค่ะ ต้องหลักปี หลักปีนะคะ นิสัยถึงจะออกธาตุแท้อะไรดีใดแล้วยิ่งถ้าคุณดีลกับต่างชาติ แล้วคนคนนี้ไปทั่วเลยนะ ไปทั่วโลกได้นะคะ around the world ด้วยนะ คนคนนี้พลังงานอะเป็นคนที่ อาจจะเป็นเพราะสายงานได้นะ ทำงานที่จะต้องไปดีลงานกับสาขาต่างประเทศเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเป็นตำแหน่งของคนคนนี้ที่ต้องเดินทางตลอดเนี่ย ชีวิตค่อนข้างที่ต้องเดินทาง พลังงานนะคะ ครบเครื่องอะค่ะ Devil มาขนาดเนี้ยชอบบริหารเสน่ห์ชอบ ชอบให้ ชอบให้ตัวเองมีคู่หลายคน ชอบสับราง ชอบล่าแต้ม ชอบ เอ่อชอบเช็คว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถ โปรยเสน่ห์ให้ฝั่งตรงข้าม ตกหลุมพรางได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นเกมอะ Devil อะมันจะเป็น feel ของคนที่ มีความสุขกับการได้ ทำให้คนอื่นมาตกหลุมรักอะ Devil อะพลังงานเหนื่อยนะ แล้วมาเจอคุณเนี่ยเหมือนตาสว่างเลย จากพญามารอยากจะกลับตัวเป็นคนดีอะ คุณน่าจะสอนอะไรหลายอย่างนะ ให้คนคนนี้ได้เข้าใจในด้านของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะเป็น feel ของคนที่ไม่ได้พูดตรงๆ แต่ใช้การกระทำนี่แหละ การใช้ชีวิตตอนที่รู้จักกันเนี่ยแหละ สอนคนคนนี้ไปในตัวโดยอัตโนมัติอะ พลังงานอะคุณขึ้น The Hierophant ไง แล้วก็คุณขึ้น Strength คุณข่ม Devil ได้ คุณสองคนน่ะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน อาจจะเป็น feel ของคู่ เขาเรียกอะไรอะคะ คู่กรรมป่ะ มันจะต้องมีอุปสรรค มันจะต้องมีมารมาผจญ มันจะต้องคนนึงเป็นมาร คนนึงเป็นเทพ แล้วมา ตกหลุมรักกัน แล้วมีเหตุให้จบให้แยก แล้วมีเหตุต้องวนมาเจอกันอีก อะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนละครนะ แต่ก็คือชีวิตจริง แล้วผู้อ่านมั่นใจว่ามันเหมือน มันเหมือนเหตุการณ์ประมาณเนี้ย มันเหมือนเป็นชีวิตจริงของใครหลายๆคน บางคนที่ไม่เจอก็อาจจะรู้สึกฟังแล้วแบบ มันจะมีแล้วเป็นไปได้เลย อันนี้คือคุณไม่เจอไง ไม่เจอไม่ใช่ว่าไม่มี แต่คนที่เขาเจอเนี่ย มันมีแล้วมีเยอะ ทุกวันนี้นะคะ มนุษย์เรานะ เครียดเรื่องเงินอันดับหนึ่ง เรื่อง เรื่องที่สองที่ไม่แพ้อันดับหนึ่งก็คือเรื่องความรักอะค่ะ ปัญหาชีวิตมนุษย์นะ เงินกับความรัก ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ ไม่ว่าคุณจะเรียนมากเรียนน้อยแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะมีฐานะ แค่ไหนก็ตาม ปัญหาในชีวิตมนุษย์มีอยู่สองเรื่องหลักๆเลย เงินกับความรัก อันนี้เรื่องจริงนะคะ ผู้อ่าน confirm การันตี พูดจากประสบการณ์ที่ตัวเองเห็นมาแล้วก็คนรอบข้างที่ที่ตัวเองได้รับรู้แล้วก็ทั้งการอ่านไพ่ด้วย พูดจากประสบการณ์นะคะก็คือว่ามันมันประมาณนี้แหละค่ะ แล้วยุคนี้นะยิ่งเป็นยุคที่แบบ ตามหน้าสื่อค่ะผู้อ่านคงไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันเราก็เห็นกันอยู่ซ้ำๆซากๆเห็นไหมคะล่าสุดอะ เป็นถึง ผู้แทนอดีตผู้แทนราษฎรหรือเปล่าก็ยังเป็นไปได้อย่างไรอะ คือคือถ้าเป็นคนธรรมดาก็ยังไม่เท่าไหร่ถูกไหม ก็คือคือมีชู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เป็นพระคุณทำได้ไงอะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ใช่นะคะแล้วแล้วคนเป็นพระนี่ก็ อ่ะขอขออภัยนะคะนอกเรื่องอีกละ วันนี้อาจจะเหมือนผู้อ่านไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะอย่างที่บอกไปนะ ไม่แน่ใจว่าพูดคลิปนี้หรือเปล่านะคะคือวันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำคลิปแต่แต่มีความรู้สึกว่ามันจะต้องมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรมาทำให้ผู้อ่านจะไม่ได้ทำคลิปประมาณ สองถึงสาม วัน ซึ่งมันจะนานไปก็เลยพยายาม ตั้งสติพยายามทำสมาธิตัวเองก่อนจะมา อัดคลิปเนี่ยลงแล้วโพสให้พวกคุณได้เห็นกัน เพราะไม่งั้นกลัวแบบว่าจะจะหายไปนานเพราะว่าเคยมี เอฟ ซี บางท่านบอกแม่หมอหายไปไหนผู้อ่านไพ่หายไปไหนบางทีก็มีธุระนะคะไม่ไม่ได้หายไปไหนนานนะถ้าเห็นเอ่อ YouTube นิ่งๆไปแต่ถ้าไม่เห็นคลิปใหม่ขึ้นเนี่ยคุณก็เข้าไปดูในช่องแล้วก็ไปกดดูคลิป เอ่อที่ผู้อ่านเคยโพสต์ลงไปก็ได้นะคะ พยายามไปไล่ดูนะเพราะว่ามันก็มีเยอะเหมือนกัน ก็ไปไล่ดูนะคะเผื่อเผื่อคุณจะได้เออคลายเครียดแก้เหงาอะไรใดๆไปฟังเพลินๆนะคะสนุกสนุกอย่างที่บอกก็ประมาณนี้เลยค่ะเอาเป็นว่าคุณน่ะพอคุณเข้ามาในชีวิตของคนคนเนี้ย เหมือนคนคนนี้ตื่นรู้อะ คุณสอนไปโดยอัตโนมัติ แล้วทำให้คนคนนี้ได้เข้าใจคำว่า ความรัก รักแท้ยังมีอยู่จริง อะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะ คุณมีอิทธิพลกับคนคนนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หน้าไพ่ขึ้น ถ้าบางบางท่านบอกไม่เต็มร้อยหรอก ถ้าเต็มร้อยทำไมเขาเทเรา งั้นก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะ เพราะเลขขึ้น เก้าเก้า คู่กันขนาดนี้ ขาดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง อะ ถ้าคุณไม่อยากได้เลข หนึ่งร้อย นะ งั้นก็เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณมีอิทธิพลกับใจคนคนนี้มาก แรง ขอบอกเลย ณ เวลานี้ที่เราเปิดคลิปคุยกันเนี่ย คนคนนี้ก็ยังรู้สึกถึงคุณ แล้วคุณก็ยังรู้สึกถึงคนคนนี้ ถึงชีวิตจริงพวกคุณจะห่างกันไปแล้วนะ แต่มีเปอร์เซ็นต์นะว่าพวกคุณจะได้วนมาเจอกันอีกครั้ง ถามว่านานไหม อืม ระยะเวลาไม่ชัวร์ค่ะ มีทั้งเลขหนึ่งเลขเก้า คุณก็ไปตีเอาแล้วกัน บางคนอย่างเร็วก็หนึ่งเดือน อย่างช้าก็เก้าเดือน หรือเก้าปี <laughs> รอกันได้ไหมคะ มา ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าคลิปเนี่ยตัวเลขมันออกชัดนะ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตัวเลขมาบานเลยค่ะ เลขหนึ่ง เลขเก้ามาเพียบเลยนะ คนคนนี้เป็นฟีลเหมือน มาเจอคุณเนี่ย คุณคือรักแท้ คุณคือคู่แท้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะอยากกลับมาหาคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์ให้กับทางผู้อ่านไพ่นะ ถือว่าเป็นแทนคำขอบคุณ แล้วก็ถือว่าเป็นค่าครู เอ่อ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านมากๆจริงๆ ขอให้บุญรักษา ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยมีความสุขตลอดไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า แรนดอมหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ